มีแค่กระดาษ A สี่ ที่สามารถปริ้นได้ แต่อยากปริ้นรูปใหญ่กว่า A สี่ ทำยังไงครับ ผมจะพามาดูวิธีการทำสิ่งนี้ด้วย Canva ครับ ถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์นี้ยังไงฝากกดหัวใจกดเซฟเอาไว้ด้วยครับ เริ่มต้นก่อนเลยไปที่ Canva แล้วก็ไปหารูปที่คุณอยากปริ้นนะ ในที่นี้ผมอยากปริ้นโปสเตอร์ แต่ผมมีแค่เครื่องปริ้น A สี่ อยากปริ้นใหญ่กว่านี้ งั้นทำงี้เลยครับ ก็ไปที่คำว่า Application จากนั้นนะครับ ให้พิมพ์คำว่า Image Split นะครับ กดเลือกครับ จากนั้นมันจะเข้าสู่โปรแกรม Image Splitter กด หนึ่ง ครั้ง มันจะให้เราเลือกครับว่าจะ Export ไฟล์ดีไซน์นี้ หรือจะอัปโหลดไฟล์เข้าไปใหม่ แต่ทีนี้ผม Export Design ครับ มันก็จะ Export Design หน้าปัจจุบันของเราเนี่ยเข้าไปในระบบของ Image Splitter ให้ รอสักครู่หนึ่งมาประมวลผลครับ มันถามเราเลยว่าเราจะทำเป็นไซส์ไหน สอง ภาพไหม Quality เต็มไหม จะเอาเพจไหน ก็จะเอาแค่เพจหนึ่งก็พอนะครับ ไซส์ สอง เท่า กด Export ครับ พอ Export ปั๊บ มันจะเอารูปที่เรา Export ไปให้เนี่ยไปประมวลผล ไปตัดไปซอยย่อยให้ครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะให้เราเลือกครับว่าจะเอากี่แถว กี่ row ในที่นี้สมมุติผมเลือกว่าเป็น สอง กับ สอง แปลว่าผมจะได้ขนาด A สี่ ติดกัน สี่ แผ่น กด Split Image ครับ เรียบร้อย ผมจะได้ไฟล์ออกมา สี่ ไฟล์ แล้วก็สามารถ Add to Design ได้ หรือ Add Image เป็น New Page เพื่อที่สามารถไปสั่งการปริ้นได้ และนี่คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Image Split ครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือชอบให้ผมสอนอะไรนะครับ คุณสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ แล้วยังไงเดี๋ยวผมกลับมาตอบทุกคอมเมนต์ครับ